สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาส่งของนะครับผมอยู่ไปรษณีย์แล้วนะครับท่านรอรับพระได้เลยนะนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะพี่อาจจะคลาดเคลื่อนเวลาเล็กน้อยนะนะครับแต่ว่าผมนี่จ่าหน้าซองไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะมาดูครับว่าผมมาส่งพระอะไรนะครับ ขออนุญาตขยายนะขยายนะครับ เรามาดูรายการแรกเลยนะครับ เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญชนะจนหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะครับถือเป็นเหรียญที่สวยสดและงดงามนะท่านผู้ชมนะนะครับผมอัดในรถไม่มีแสงเลยวันนี้ฝนจะตกด้วยชลบุรีเนี่ยนะครับเห็นไหมครับแบบนี้ก็ถือว่าสวยๆเดิมๆนะครับหิ่งๆเลยนะท่านผู้ชมนะ รายการนี้นะครับถือว่าเป็นเหรียญยอดนิยมสายหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับเหรียญชนะจนเนี่ยนะท่านผู้ชมคำว่าชนะจนนี่จริงๆนี่ต้นแบบเนี่ยผมเข้าใจว่ามาจากสายหลวงพ่อรวยนะหลังจากนั้นพระยุคใหม่ๆนะครับก็มาสร้างพระรุ่นชนะจนอีกเยอะนะครับแต่ว่าตามที่ผมเข้าใจแม่แบบนี่น่าจะมาจากสายหลวงพ่อรวยวัดตะโกแหละครับผิดพลาดประการใดผมต้องกราบขออภัยด้วยนะตามความเข้าใจผมเป็นเช่นนั้นนะครับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยรุ่นชนะจนไปอยู่ที่จังหวัดไหนเอ่ยนะครับรายการนี้ไปอยู่ที่ลูกค้าประจำผมที่จังหวัดปทุมธานีพี่ท่านนี้นะครับติดต่อมาผมต้องรีบไปตอบนะเพราะว่ามีการซื้อขายกันอย่างยาวนานพี่ท่านนี้ชอบนะครับชอบมากเลยสายหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับเห็นไหมครับรายการนี้ก็เป็นเหรียญแน่นอนแหละครับเหรียญคอนเซ็ปต์ของผมเนี่ยจะรับประกันพระแท้ทุกรายการเลยนะครับท่านผู้ชมนะ นี่ครับแบบนี้นะครับ รายการนี้ก็ นะครับเอาว่ารุ่นนี้นะครับมีหลายบล็อกหลายแม่พิมพ์นะครับมีหลายบล็อกหลายแม่พิมพ์นะครับเดี๋ยวว่างๆนะผมได้พระมาเยอะๆก่อนนะท่านผู้ชมนะนะครับผมจะมาบอกว่าดูอย่างไรนะครับบางอย่างบางวิชาผมก็ต้องเอาไว้ทำมาหากินผมนะครับท่านผู้ชมนะเพราะว่าเวลาไปเจอการตัดสินใจถ้าเราดูขาดดูแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็มีโอกาสเข้าไปมีสิทธิ์ในเงินนะครับในเหรียญแต่ละรุ่นแล้วนะท่านผู้ชมนะ นะครับบางอย่างจำเป็นต้องเปิดเปิดเผยก็ต้องเมื่อถึงเวลานะท่านผู้ชมนะโอเคนะครับรายการนี้ไปอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับรุ่นชนะจนนะครับมีหลายบล็อกนะพี่นะครับไม่ต้องห่วงนะครับ รายการต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเหรียญนี้เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเกศจำปาสีนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวขออนุญาตเอาลงนิดนึงนะครับท่านผู้ชมนี่ครับเหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญหิ่งๆเดิมๆนะครับหลวงพ่อเกศจำปาสีนี่ โอ้ท่านนี่ศักดิ์สิทธิ์มากนะท่านผู้ชมนะครับนี่หลังแบบนี้นะเป็นตาสัญลักษณ์แบบนี้เป็นพิธีใหญ่นะครับ นี่ครับนี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับ ก็ตามภาพเลยครับเป็นพระดีปีลึกนะครับสองห้าหนึ่งกว่าๆนะครับแบบนี้ท่านเอาไปดูภาพลักษณะเนื้อทองแดงผิวไฟได้เลยนะท่านผู้ชมนะนะครับมีเก๊ออกมานะรุ่นนี้นะครับอย่าประมาทนะครับผมเห็นตามสนามแล้วนะครับท่านผู้ชมนะเพราะรายการนี้ได้พระเดชพระคุณท่านหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนี่เอาว่าปลุกเสกและก็หลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์นะครับถือว่าเขาว่ากันว่าหลวงพ่อเกศจำปาสีนี้เป็นพระศักดิ์สิทธิ์มากนะช่วงที่ว่า อ่า เขาบอกว่าช่วงที่ว่า เท่าที่ผมดูประวัติคร่าวๆเนี่ยมีการทำนุบำรุงนี่ ศาลาการประเรียนนะครับ น่าจะเป็น ศาลาถล่มลงมาหรืออะไรอ่ะช่วงนั้นครับปรากฏว่านะครับ หลวงพ่อเกศจำปาสีนี่ไม่เป็นอะไรเลยนะท่านผู้ชมนะครับองค์องค์พระนี่ไม่เป็นอะไรเลยนะก็เป็นที่น่าอัศจรรย์ใจยิ่งนักนะครับนี่ก็ ชื่อเสียงเรียงนามสมัยนั้นพุทธคุณนี่โอ้โหนะครับท่านผู้ชมเด่นมากนะท่านผู้ชมนะนะครับลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากนะครับนี่ครับ ก็ถือว่าเป็นพระศักดิ์สิทธิ์เลยก็ไปอยู่ที่จังหวัดระยองนะรายการนี้นะนะครับรายการนี้ไปอยู่จังหวัดระยองนะผมมีหนึ่งรายการผมไม่ได้กำไรนะท่านผู้ชมรายการนี้แต่ผมก็ต้องออกพระนะมือนี้น้อยก็ค่อยเดินนะท่านผู้ชมเนาะเอารายการนี้เป็นพระที่สวยงามมากครับ รายการนี้เขาเรียกว่าพระปิดตาพังพระการนะครับพระปิดตาพังพระการหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยปลุกเสกนะเป็นประธานจุดเทียนชัยนะ และก็มีการปลุกเสกที่นะครับเขาพนมรุ้งนะท่านผู้ชมพิธียิ่งใหญ่มวลสารยอดเยี่ยมว่ากันว่ามีมวลสารนี่ไม้ตะเคียนทองนี่ เขาเรียกว่าเป็นพระผงมวลสารไม้ตะเคียนทองเก่าแก่โบราณนะท่านผู้ชมมานำมาผสมนะครับแล้วก็มีโอ้ของดีเข้าไปเยอะนะครับวางยันนี่ เฮงแปดทิศเลยท่านผู้ชมนะครับสองสี่หกแปดนี่ นะครับเขาเรียกว่าพระปิดตาพังพระการนะครับรุ่นปกเก้านะครับปลุกเสกที่ เขาพนมรุ้งพิธีใหญ่นะท่านผู้ชมนะเห็นไหมครับ ลักษณะวางองค์พระปิดตาพังพระการไว้ตรงกลางบริเวณซ้ายขวานี่คล้ายๆกับพญางูนะท่านผู้ชมเนาะนี่แบบนี้แหละนี่ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์เลยด้านซ้ายมือจะวางยันนามพัทธะนะครับขวามือจะวางยันลักษณะนโมพุทธายะนะครับ รุ่นนี้ก็ถือว่าผมประกันแท้ให้นะครับพระสายแล้วปู่หงส์พรหมปัญโยนี่ผมประกันพระแท้ตลอดชีพทุกรายการเลยนะครับเห็นไหมครับ มีการต่อโค้ดลักษณะโค้ดดอกไม้อยู่บริเวณนี้นะครับและมีลักษณะรอยกลึงนะครับบริเวณนี้ต้องมีรอยกลึงนะเล็กๆต้องส่องดูนะครับแล้วดูอย่างไรเดี๋ยวผมพร้อมๆผมมาบอกนะครับท่านผู้ชมนะรายการนี้สวยงามเหลือเกินนะครับปีนี้เป็นปีงูด้วยนะท่านผู้ชมเนาะก็ถือว่าเอาไว้ใช้นะพี่นะพี่ท่านนี้ก็ได้ของดีไปผมประกันราคาให้ด้วยนะองค์นี้นะครับสมัยก่อนแพงนะครับหลายตังค์เลยนะนะครับสมบูรณ์ดีเหลือเกินไปอยู่ที่ระยองนะครับ ส่วนรายการนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ม่นวัดเนินตามาศครับนี่ครับเห็นไหมครับสวยงามสวยแชมป์เลยไม่มีราคากลางนะครับเหรียญไตรมาสนะครับหลวงปู่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากนะท่านผู้ชมตามประวัติท่านไปดูได้เลยนะครับไปอยู่ที่ระยองนะครับรายการนี้นะครับ อ่าส่วนต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเพียรวัดเกินกฐินนะครับเหรียญหลวงพ่อเพียรวัดเกินกฐินนี่โอ้โหเกจิสายเหนียวแห่งจังหวัดลพบุรีนะครับท่านผู้ชมนะนะครับหลังยันห้าแถวนะท่านผู้ชมนะครับบารมีเมตตานะครับพระเครื่องไม่ได้ว่าสะท้อนราคาที่แท้จริงนี่มีอีกเยอะนะครับอย่างบางท่านก็เอาไปใช้นะครับขอให้เราแคล้วคลาดปลอดภัยคิดดีประพฤติดีประพฤติชอบนี่เอาว่าหลวงปู่คุ้มครองแน่นอนนะครับการออกแบบแกะบล็อกแม่พิมพ์ได้เหมือนมีชีวิตเลยรายการนี้ก็ไปอยู่ระยองตัวเลขที่ผมให้ไปก็ถือว่าถอยสุดทางแล้วเบาอยู่แล้วนะท่านผู้ชมนะก็เป็นลูกค้าประจำกันอย่างยาวนานนะครับพี่ๆอันไหนให้ได้ผมให้เสมอนะครับอันไหนให้ไม่ได้ต้องกราบขออภัยนะครับ ส่วน อ๋อรายการนี้พระผงแก้วสารพัดนึกยังไม่มีใครปิดผมยังไม่ได้ลงเลยนะครับท่านผู้ชมนะ อ่าหมดแล้วอ๋อรายการนี้ก็จะเป็นพระวัดดวงนะครับ รายการนี้ก็เป็นพระวัดดวงก็ไปอยู่ที่อ่าจังหวัด อุดรธานีนะท่านผู้ชมนะอันนี้ผมเล่นแค่ชอบรับผิดชอบตัวเองนะครับก็แจ้งพี่เขาไปแล้วนะครับพี่เขาทราบดีตัวเลขที่ผมให้ไปนี่ก็ถือว่าเบาอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมนะโอเคนะดูประมาณนี้แหละถ้าเป็นพระวัดดวงนะครับ โอเคนะครับลูกค้าผมจะมีอยู่หลายกลุ่มหลายแบบนะท่านผู้ชมนะเอามาดูอีกรอบนึงว่าไปอยู่ไหนบ้างครับ เหรียญหลวงพ่อรวยนะครับเหรียญชนะจนนะครับไปอยู่ที่นะครับ จังหวัดปทุมธานีลูกค้าประจำนะครับนี่สวยงามเหลือเกินนะครับอ่ามาไว้ก่อนไว้ก่อนเออขออภัยนะท่านผู้ชมนะ อ่าต่อไปก็จะเป็นนะครับ นี่หลวงพ่อเกศจำปาสีสองห้าหนึ่งกว่าๆนะครับพิธียิ่งใหญ่แบบนี้ไปอยู่ระยองนะครับ พระปิดตาพังพระการนะครับแบบนี้ไปอยู่ที่จังหวัดระยองนะครับนี่ครับพิธีใหญ่มากนะครับท่านผู้ชมนะปลุกเสกที่เขาพนมรุ้งศักดิ์สิทธิ์เหลือเกินนะครับมวลสารยอดเยี่ยมนะครับพระเดชพระคุณท่านหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยเป็นประธานจุดเทียนชัยนะครับนี่ครับ เหรียญนะครับไตรมาสหลวงปู่ม่นนะครับวัดเนินตามาสนะครับเกจิชื่อดังแห่งชลบุรีไปอยู่ที่จังหวัดระยองครับสวยงามเหลือเกินนะครับเหรียญหลวงพ่อเพียรวัดเกินกระถินนะครับ หลังยันห้าแถวนะครับบารมีเมตตานะครับนี่ครับ นะครับวัดบ่อเงินเจริญสุขจังหวัดลพบุรีนะครับไปอยู่ที่นะครับจังหวัดระยองครับลูกค้าประจำผมนะครับส่วนพระสมเด็จเล่นแค่ชอบนี้นะครับไปอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับอันนี้ดูเบาๆพอนะพี่ๆนะเพราะเป็นพระวัดดวงโอเคครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับคอมเมนต์อย่างสุภาพนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปที่ผมทำขึ้นมานะครับเวลาผมทำคลิปคลิปจะเด้งไปหาท่านก่อนใครนะครับผิดพลาดพลั้งไปประการใดผมต้องกราบขออภัยถ้าถูกใจท่านแล้วก็ยกผลประโยชน์นี้ให้ท่านผู้ชมทุกท่านแต่ว่าถ้าไม่ถูกใจท่านผมต้องขออภัยท่านด้วยนะครับ มือนี้เราค่อยๆเดินนะครับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะครับ รักทุกท่านนะครับพี่ๆนะที่เข้ามารับชมนะครับกราบสวัสดีครับขอให้ทุกท่านนะครับชนะจนชนะจนชนะจนนะครับโอเคครับสวัสดีครับ